โอ้โหเป็นงูฉกตายแล้วเนี่ย
อ๋อนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วนี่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 ลูก
อ่าถ้าไม่เจอข้ามได้นะ
ลูกนี้ลูกนี้อยู่ไหนวะเฮ้ยมีปะเนี่ยพี่เพียวลูกนี้โกงปะเนี่ย
มีมันมีทุกรูป
พี่คิดว่ามันหมดยัง
ไม่แน่ใจไม่ชัวร์เหมือนกัน
อ่าเพราะมันยังไม่หมดมันอยู่ตรงนี้อีกนี่สีเนี่ยเห็นไหมแครอทเนี่ยแครอท
อะไรอ๋อใครจะไปหาเจอวะสวัสดีครับผมเพียวลิพะ สวัสดีครับผมเพียว zbD นะครับผมอ่ะกลับมากับ challenge เดิมนะฮะลับสมองจับผิดภาพนะครับผมผู้เข้าแข่งขันวันนี้นะฮะคือบอลเข้ามาเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับเอาเหยียบไปดิเอา
เบียดทำไม
อะไรวะไม่เหยียบ
เออกติกาคือง่ายๆสิบนาที
อ่า
มีรูปภาพสิบรูปรูปละหนึ่งนาที
อ่า อ่ารูปหนึ่งนาที
ทุกคนได้เหมือนกันหมดเลย
พี่ก็เหมือนผม
ไม่อันนี้เป็นกรรมการ <laughs> จับเวลาเดี๋ยวจะแข่งกับคนอื่นแข่งกับเอ็มแข่งกับนายเน็ตพี่ชาร์ป
อ๋อ
เออ
อ๋อแข่งหลายคน
ใช่
ตัวเองไม่แข่งพี่จะแข่งบ้าง
ไม่แข่งเก่งอยู่แล้วก็คือเป็นคนหารูปแบบมันก็รู้จุดอยู่แล้วป่ะ
รู้ไงว่าแข่งยังไงก็สู้ไม่ได้
ชนะบอกเลยมึงอะสู้ไม่ได้ อ่ะมีเซตภาพให้เลือกทั้งหมดหนึ่ง
อ่า
สอง สาม สี่ ห้า หก หกเซตเลือกหมวดหมู่ก่อนไม่ใช่หมวดหมู่
เลือกรูป
เลือก เลือกเซตเอออ่ะ
อ่าเลือกเซตภาพก่อน
ก็คือมันจะมียากง่ายผสมกันไป
ไออันอื่นเนี่ยมันแบนแบนหมดเลยมีอันนี้กลมอยู่อันหนึ่งอ่าเอาเอาอันกลม
อ่ากลมโอเคอ่ะมาดูกันนะฮะบอลได้เซตไหน
เซตสี่
เซตสี่โอ้
นี่ สี่ทำไมมันยากเหรอ
มันคือเลเวล
เร็วสี่
มันไม่เกี่ยวกับเลเวล
อ่า
ก็คือวันที่หามันหาเรียงตามเนี้ยแหละแล้วก็ save กล่องหนึ่งกล่องสองกล่องสามกล่องสี่กล่องห้า
อ๋อคือหาไปเรื่อยๆแล้วก็ save save เอา
เออ หาไปเรื่อยใช่อ่ะ วงแล้วนะ
อ่ะ
หนึ่งสองสามเริ่ม
อ่ะเดี๋ยวเจอแล้วหนึ่งรูปนี่เจอแล้วหนึ่งรูป
อ่ะ หนึ่งลูกโอเค
ป้าบอ่ะ
ไป กดพับลงอ่ะ
เอ
อ่ะ
อ
ถ้าไม่เจอข้ามได้นะ
นี่ลูก ลูกนี้ลูกนี้อยู่ไหนวะเอ้ย เอ้ยมีปะเนี่ยพี่เพียวลูกนี้โกงปะเนี่ย
มีมันมีทุกรูป
อ่าเจอแล้วเจอแล้วนี่
ใช่เปล่า
นี่ไง
เอามั่นใจเปล่าไม่มั่นใจเปลี่ยนได้นะ
อ่ะพับไปก่อนพับไปก่อนอ่า
เอาไว้ก่อน
อ่ะรูปนี้เจอแล้วนี่รูปนี้เจอแล้วนี่เลยนี่
อ่า
อ่านี่อยู่ตรงนี้นี่อ่า
อ่าโอเคอ่าอุ้ยไวว่ะ
โอเคไป อ่าไปต่อไปเลยต่อไปอ่านี่เจอแล้วนี่นี่นี่ตรงนี้เจอแล้วนี่ตรงนี้เลยนี่ตรงนี้นี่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 เออเอาดิเอาดิ
ไหน เร็วจังวะ เออ อ่ะ
รูปนี้
ลูกโอ้โหเป็นงูฉกตายแล้วเนี่ย
อ๋อนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วนี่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 อ่า
อ่า ตรงเนี้ยภาพเนี้ยบอกภาพเนี้ยมีสองจุด
ใช่เหรอ
เออ ถ้าหาสองถ้าหามากกว่าหนึ่งจุดอะไรได้อย่างเงี้ยเพิ่มแต้มให้
อ๋อนี่ไงเจอแล้วนี่นี่ นี่เออนี่เจอแล้ว
เอ้างั้นแปลว่ามันมีสามจุดดิ
เอาแล้วพี่เพียว
เพิ่มแต้มเพิ่มแต้มด้วยนะ
มันอยู่ไหนล่ะ โกงปะเนี่ยโม้เปล่า
ไม่โกง ไม่โกงเฉียดไปเฉียดมาอยู่นั่นแหละ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วนี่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 เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้เจอแล้วเจอแล้ว
อ่ะ
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เออนี่ตรงนี้อ่านี่อีกอ่าคนละสีอ่ะ
โอ้โห อ่ะ คืออย่างน้อยหนึ่งแต้มอ่ะอย่างอย่างน้อยอย่างน้อยหนึ่งจุด
เออไปก่อนไปก่อนเราแค่นี้ก่อนเราแค่นี้ก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวเราต้องไปเสียเวลาเพื่อเออรูปเจ็ด
อ่ะรูปเจ็ดรูปเจ็ด อ่ะ
เฮ้ย
เว้ยนี่ยากว่ะ
เฮ้ยรูปนี้ยาก
อ่ะเราเจอแล้วหนึ่ง
รูปนี้งงว่ะเฮ้ย
<laughs> รายละเอียดเขาเก็บดีมากเราเจอแล้วสอง เราเจอแล้วสาม
เอาไปเจออะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะ
<laughs> อ๋อนั่นเป็นจุดที่สี่ที่เราเจอ
<laughs> สวยอะเอาละเอา
สี่นาทีผ่านไป
เฮ้ย ไม่เจอจุดเดียวเองอะแล้วจุดอื่นหายไปไหนหมดอ๋ออ๋อใช่วะใช่ใช่นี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 ่ตรงนี้อ่าตรงนี้ตรงนี้
อ่าคือหนึ่งในสามที่เราเจอเออ
อ่ะ มันมีอีกใช่ไหม
คุณจะเสียเวลาเก็บแต้มพิเศษจริงๆอ่ะเอ
เออไม่เอาก็ได้เออ
อ อ่ะเราเจอแล้วหนึ่ง
อ่าเจอแล้วหนึ่งอ่ะอ่านี่
อ่าถ้างั้นอันนั้นเป็นจุดที่สองที่เราเจอ
อันนี้ แล้วก็แล้วก็ตรงนี้อีก นี่
อะไรอ่ะอ่ะอันจุดที่สามโอ้เป็นงูที่ฉกตายแล้วเนี่ย
ไหนวะ เฮ้ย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 ทำเป็นเล่น
<laughs> พ่อครัวนี้ละเอียดมาก
อ๋ออยู่นี่ไง
อ่า โอเค คุณจะเก็บแต้มพิเศษอย่างเดียวเลยอะ
เออดิก็โอ้โหมันจะหมดแล้วเนี่ยนี่มันรูปที่เก้าแล้วไง
หวังสูงอะเราหวังเลยอะ นี่รูปเก้าแล้วเนี่ยโอ้โหแล้วเวลาเหลือห้านาทีอะโอ้โห
เออ เวลามันเหลือเยอะก็บอกแล้วมันเพิ่มเซตเนี่ยนี่เจออีกแล้วเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
นี่
หนึ่ง
อ่ะ เจออีกแล้ว
อ่า
อ่านี่เจออีกแล้วนี่อ่านี่
ไม่เห็นเลยนะเนี่ยเอาจริงไม่เห็นเลยนะเนี่ย
เออเนี่ยไงโธ่ไม่ประเด็นคือมันไม่รู้ว่ามันมีกี่จุดไง
คืออย่างน้อยหนึ่งจุดพอ
อ้าวเฮ้ยหนึ่งอ่ะไปไปไปเราได้
อ่ะอันนี้อันนี้เราเจออีกจุดหนึ่งอ่ะ
อ่ะอันนี้เดี๋ยวเจอเจออีกอ่านี่เอาไปอีกอ่ะแต่พิเศษอันนี้อ่า
อ่ะอันนี้อีกจุดหนึ่งอ่ะ
อ่า
อ่ะเราเจออีกจุดหนึ่ง ใบให้มันอยู่ใกล้กัน วันนี้ถือว่าง่ายนะ
เออ
เร็วมากเลยนะ
ไวเลยอ้าวหายจุดไม่เจอเอาไปรูปอื่นก่อนไหม
ไปรูปอื่นเอามา
รูปอื่นก่อนอ่ะรูป
โอ้ยรูปนี้ดูง่ายมาก
รูปนี้ดูง่ายมันแบ่งมันแบ่งไว้อยู่แล้วเจอแล้วหนึ่งจุด
อ่า
อ่ะแซลมอนไปก่อนเลย
คือบอลนี่เน้นเน้นแต้มพิเศษอย่างเดียวเลยฮะ
แซลมอนเออ อ่านี่เจอนี่อ่าไม่มีงา
เอออ่า
อ่านี่อ่าตรงนี้ไม่มีอีกอ่า
โอ้โหเก็บแต้มพิเศษอย่างเดียวเลย
พี่คิดว่ามันหมดยัง
ไม่แน่ใจไม่ชัวร์เหมือนกัน
อ่าเพราะมันยังไม่หมดมันอยู่ตรงนี้อีกนี่สีเนี่ยเห็นไหมแครอทเนี่ยแครอทเนี่ยเออ
อะไรอ๋อละเอียดว่ะ นี่ขนาดปกติสายตาสั้นใช่ไหม แล้วมันต้องใส่แว่นตลอดแล้ววันนี้ไม่ใส่แว่นทำไมไม่ใส่แว่นนะ
ใช่ มันหัก
เป็นไรหัก
พี เอ็มทับ
อ๋อเอ็มเอ็มทับ
พี เอ็มพี เอ็มทับ นี่เจออีกแล้วนี่นี่สีเขียวกับสีเหลืองนี่เออนี่
โอ้ยกำลังจะพูดเลยเออ
เออ
อันนี้ก็น่าจะครบแล้วมั้งห้าจุดใช่ไหม
เนี่ย โอ้โหเต็มเลยเนี่ยรูปที่สิบแล้วโอ้ยเอาไงดีเปลี่ยนรูปไปรูปไปดูดูรูปหนึ่งใหม่ครับดูรูปหนึ่งใหม่
สิบแล้วเนี่ย อ่ะเปลี่ยนรูป เออดู อันนี้ดวงดีนะจับเซตที่มันมีแต้มพิเศษให้ด้วย
นี่ปากไปดินี่
อ่ะ โอ้โห
นี่ อ่าอ่าใช่ไหมใช่นี่ไง
อ่านอกเหนือจากที่เราเจอนะฮะ
นี่ไง อ่านี่นี่นี่เจอเออไปไปรูปอื่นก่อนไปรูปอื่นต่อ
เออ ปราบเซียนรูปปราบเซียน
เนี่ยรูปนี้แหละ
มันยากตรงที่แบบ
อ่านี่ไงนี่ไง
โอ้โหเงากล้วยอีกหนึ่งนาทีครึ่งฮะโอ้โหมีเวลาเก็บแต้มพิเศษแล้วอ่ะ อืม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 
นี้ไม่ไหวรูปนี้ไม่ไหวเปลี่ยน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 
ว่า
นี่เจอแล้วโอ้โหจุดใหญ่มากเลยรอดไปได้ไง
โอ้โห
นี่นี่อีกนี่
โอ้โหละเอียดยิบ
เออ เนี่ย
เชฟนี่ทำขนม ไม่ละเอียดเลยไม่ไม่ไม่ค่อยดีนะ
นี่เนี่ยนี่รูเนี่ยรูไม่มีรูเนี่ยรูนั้นไม่มีรูเนี่ย
โอ้โห
อ่ะนี่เจอนี่เจอเจอเจอ
โอ้โห รูปเริ่มเทิมเลย
อันนี้นี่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 ตรงนี้อีก
อ่ะนะลนลน สิบวิสุดท้ายนะฮะ
อ่านี่ตรงนี้อีกอ่ะตรงนี้เออตรงนี้
มา ห้าสี่สามสองหนึ่ง
โอ้ยหมดแล้ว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 แล้ว
หมดเวลาโอ้โห
เออ อ่ะเยอะโง่เนี่ยบอกแล้ว
เยอะมากบอลหาไปเยอะมาก อุ้ยมันยี่ขิงว่ะ
ผมอ่ะอืม
ดูเฉลยไหม
เอาดิ
อ่ะเฉลย
เอาเฉลยมีห้าจุด
ตรงไหมตรงไหม
อ่ะตรง
มีห้าจุดอะไรมีหกเจ็ดจุดเลยเนี่ย
อุ้ยเต็มเลยมีรอยยงรอยยับอีก
รอยยับด้วยเห็นนะเออ
โอ้เยอะมากเยอะมากแต่มันแยกยากแยกยาก
นี่อะไร ใช่อ่ะ
มันมันเป็นแค่ขนาดนะแม่งหายไปนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ดูรูปสองไอ้ไงรูปสอง จุดแบบจุดเล
จุด็เล็กแบบเล็กมาก
กๆเนี่ย เห็นนะ ดูดิมีให้เลือกแบบเยอะมาก
ใช่ไอ้ตรงเนี่ยไอ้พยายามหานะไอ้ตรงเม็ดถั่วเขียวอะ
อืม
แต่หาไม่เจอ
น่าเสียดาย อ่ะ รูปต่อไปครับผม อ่ะรูปที่สาม
อ่า
รูปนี้ได้เท่าไหร่อ่ะวงใหญ่ถูกต้องหนึ่งอ่ะวง
อ่าวงเล็กถูกต้อง
เล็กๆถูกต้องหนึ่งอ่ะ รูโดนัท
อ่าถูกเอ้า
เขาไม่มีฮะ
เขาไม่มีอ่าแต่ผมหาเจอเออเป็นไง
แต่หาเจอเอออ่ะถูกอ่ะถูก
อ่า
แล้วดูรูปวงขอบแบบนิดเดียว
ขอบวงมันหายไปแค่แบบจิ๊กจิ๊ก
เห็นไหมนิดเดียว
จิ๊กยักษ์อะยักษ์หนึ่ง
เอ้ยโดนัทช็อกโกแลตอ่าแล้วก็ข้างล่างอันนี้คืออะไรอ่ะ
ช็อกโกแลตอ่ามันรูมันหาย เงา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 สะท้อน
อ๋อเงาเงาสะท้อน โอ้โหใครจะไปดูออกวะ
รูปนี้คือหาเมื่อกี้เลย
รูปนี้คือ อ่ะวงนี้ถูก
อ่ามีสีกล่อง
แล้วดูนี่มันคือเขียว
มัน
กับฟ้า
กับฟ้า
มันแบบเขียวน้ำทะเลกับฟ้าน้ำทะเลมันใกล้กันอ่ะ
ใช่มันใกล้กัน
อันนี้คือทะเลพัทยาอันนี้คือทะเลบางแสน
อุยุ
หนึ่งนกนะฮะ
อ่าถูก
สองป้ายสัญญาณไฟสอง
อ่าถูก
สามไอสัญลักษณ์รถ
อ่าสัญลักษณ์โลโก้
สี่คือ
เงา
เงาเหรอ อันนี้เงาไอ้เส้นถนน
ใช่
โอ้โห ทั้งหมดรูปนี้มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จุด เจ็ดจุดไฟท้ายด้วย
มีเจ็ดจุด
รูปต่อไป รูปที่หกมาผลไม้
ผลไม้
อ่ะ
อุ้ยใน
อันแรกคือสีของมะละกอวะ มะม่วงหาวมะนาวโหอะไรสักอย่างเนี่ย
ใช่ใช่สี
อ่ะ สีคือหนึ่งถูกนะฮะ
อ่าผมถูก
สองคือความยาวของต้นหอม
ใช่อ่าผมถูกผมได้แค่สองจุด
ถูกนะฮะก็คือมีแค่สองจุด แต่ในรูปนี้มีทั้งหมด หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก
มีทั้งหมดหกจุด
เจ็ด จุด ไม่เป็นไร อย่างน้อยได้แต้มแล้ว
อ่าอย่างน้อยได้แต้ม
อ่า
คือมันมาเก็บมันมาเก็บคะแนนไม่ทันเมื่อกี้เวลามันหมดก่อน
เฉลย โอ้โห อันนี้แบบละเอียดยิบมาก
สีนิดดิน
อ่ะ ที่เอาดูที่บอลวงก่อนนะ ก็คือ อ่า เขาเรียกว่าอะไร พเนียดช้างอ่า
อ่า
รูปร่างไม่เหมือนกัน ถูกนะฮะ แล้วก็ไอเนี่ย ไอดอกไม้ที่มันหาย
อ่า
ถูกนะครับผม ไอวงกลมตรงนี้ แล้วก็ไอติ่งตรงนี้
เม็ด
นี่เม็ดนี่
สีโอ้เขียวเข้มกับเขียวอ่อน
เออ เขียวเข้มเขียวอ่อน แค่นั้น ใครจะไปหาเจอวะ อ่ะ รูปต่อไป
โอ้ลูกที่แปด
โอ้ไข่เจียว อ่ะ จานหนึ่ง
อ่า
อ่ะ ไอ้นี่ ไออะไรอะ
เอ่อมะเขือเทศ
มะเขือเทศสอง แล้วก็ไอจุดที่หายไปเนี่ย
อ่าใช่
ผักชีที่หายไปนะฮะสาม
อ่าผมได้ อ่าตรงสามจุดเลย
แต่มันขาดมะเขือเทศอันใหญ่ๆ
ใช่มะเขือเทศใหญ่อีก
ต่างกันตรงไหน อันเนี้ย
มันต่างตรงไหนอ๋อข้างในมันลายลายข้างใน
ลายลายข้างใน ลายข้างในมันละเอียดกับมันมันใหญ่ๆนะ
ใช่
แล้วก็ตรงกลางใหญ่ๆเลยคือกลุ่มผักชีที่มันหายไป
ใช่อ่านิดนึงกลุ่มหนึ่ง
อ่า แล้วก็ข้างบนเป็นมะเขือเทศก็คือไอเศษของหัวหอมเนี่ยมันไม่ตกไม่มีตกอยู่อ่ะ
มัน ใช่ไม่มีตกแล้วก็อีก
แล้วก็ไอ
อ่ามาผักชี
ไอ โรสแมรี่อะไรเนี่ย
อ่าอย่างน้อยก็ได้สามจุดไงเออ
เออ อย่างน้อยได้แต้มพิเศษ อ่ะรูปเก้า
อ่า โหเม็ดข้าว
อันแรกคืออะไร
มันคือดอกไม้อ่า
ไอ้ดอกไม้ ถูกนะครับผมที่บอลวงก่อน
ไอ้สองก็ดอกไม้ตัวดอกมันหาย
อ่าโรสแมรี่ถูกนะครับผม สามคือไอ้ดอกไม้หาย
ดอกใช่
เจอสามจุดแต่ในภาพนี้มีหกจุด
ถูกเจอสามจุด เจ็ดจุด
เจ็ดเหรอเออเจ็ดจุดไอเนี้ยที่บอกว่าอยู่ใกล้ๆก็คือตอนแรกวงตรงนี้ปุ๊บ
เจ็ด เออ อ่า
นี่ไง ใกล้ๆ ใกล้กันไหม
เอาใกล้กัน
แต่ไปสนใจตรงนี้ไง
ใช่
เออ
พยายามหาด้วยนะในเม็ดข้าวตอนแรกพยายามหาในเม็ดข้าวแต่หาไม่เจอ
ใช่ แต่มันคือไอ้เม็ดเขียวๆตรงนี้
ใช่ มัน
แล้วก็ตำไปตำมากระเด็นออกมาดอกเม็ดหนึ่งมันจะละเอียดไปถึงไหนวะ
มัน มันมองยากมากเลยนะไอเม็ดที่กระเด็นออกไปมันเล็กมากโอ้ย
เออ รูปนี้ตรงไหม อันแรกคือซูชิหายไปหนึ่งถูกต้อง
ตรง อ่าหายไปหนึ่งถูก
อันที่สองไอหน้าข้าวปั้นเม็ดงาถูกต้อง
ใช่ถูก
อันที่สามสีของแตงกวาถูกต้องอันที่สี่คือไอ้ก้อนนี้หายทั้งก้อนเลยอ่ะ
จ้าถูก อ่าใช่
อันที่ห้าที่เราเจอในภาพเฉลยนะฮะคือนี่ อะไรอ่ะ
อะไรอะเลอะเหรอ
เออ เลอะ อันนี้คือเลอะ อันนี้คือไม่เลอะ
ใช่
มันละเอียดอะไรขนาดนั้นนะ
แล้วมีใบอีก
แล้วแซลแซลมอนน่ะ แซลมอนคืออะไร
แซลมอนคือ
อ๋อลาย ลายแซลมอน
ใช่ลายลายหาย
ลายไขมัน อ่ะแล้วอะไรอีก
อ่าตรงกลุ่มผักชีเนี่ยกลุ่มผักชี
เนื้อทูน่า กลุ่มผักชี
โอ้ตรงนี้ดูยากมาก
โหนี่ยากมาก นี่กลุ่มผักชีไอ้ผักชีอะไรล่ะอันนี้เนื้อปลาทูน่า
ปลา ตัวโทโร่ มันเห็นมันเห็นมันเห็นจากในภาพที่หลอกคือมันสีมันอ่อนเพราะเขาพยายามเปลี่ยนสี
อ่าใช่งั้นสรุปคะแนนเลยนะฮะ บอลทำแต้มไปทั้งหมดได้ สิบ
สิบแต้ม
สิบแต้ม
อ่า
แต่
ทำไม
คะแนนพิเศษอีก
เออคะแนนพิเศษอีกเยอะคะแนนพิเศษผมเยอะมาก
เอ อ สี่จุดห้า ต่อให้หาเยอะหาน้อยแค่ไหนก็ได้รูปละจุดห้า
แล้วไม่บอกแต่แรกอ่ะจะได้หาแค่รู้ว่าสองจุด
แค่นั้นวอเราเราเราทดสอบความสามารถไงแสดงให้เห็นถึงอัจฉริยะไหวพริบในการหาเพราะเร็วมากแล้วเวลาเหลือทำให้มีเวลาไปเก็บแต้มพิเศษได้
โอ้โห อ่า เร็วมาก ใช่
เออก็ยังไงก็อย่าลืมนะฮะผมถ้าหากว่าชอบคลิปแบบนี้นะฮะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมอีก ห้าหมื่น ซับเราก็จะได้ไปต่อยอดอนไฟแล้วไม่จะทันเดือนนี้ไหมเนี่ย
จะไปต่อย จี จี Enjoy
ต่อยจีเจียจอย
คนนี้
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปต่อยกับใคร
จี จี Enjoy อยู่แล้วท้าท้าทุกวัน
จะชงให้กูต่อยกับเขาอย่างเดียวเลยเออเอาเป็นว่า บ๊ายบายสวัสดีครับผม